ฟาว หนึ่งเที่ยวครับในเที่ยวแรก เดินไปก่อนหนึ่งใบเหลืองครับสำหรับหนุ่มทรัพย์เจริญ มาดูอีกหนึ่งเที่ยวครับเที่ยวนี้ครับวัยรุ่นถังเดิม เข้าไฟ แล้วฟาวคู่แบบนี้ก็เรียบร้อยครับมา เป็น double foul นะฮะ track B track A เข้านะครับไม่ต้องตกใจฮะเป็นฟาวสองครั้งแบบนี้นะครับ เป็นฟาวสองครั้งไม่ใช่รถเดินเงินเดินนะครับ เป็น winner